ภาคที่ 4 นะครับผม A New Hope นะครับผม มันคือ0 BBY เลยนะครับผมก็คือปีที่ 0 ของยุทธการยาวินนะครับผม เป็นการเปิดฉากระหว่างลุค ฮาน โอบิวันหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเบนเคโนบีแล้วก็ชูบาก้านะครับผมมี R2 กับ CPO ไปช่วยเหลือ เจ้าหญิงเลอาออร์กาน่านะครับผมเพื่อที่จะไปส่งแบบแปลหรือไปช่วยเธอเนี่ยเพื่อที่จะไปสั่งการเธอหลังจากที่โดนจับกุมอยู่ที่ ฐานเดสตาหรือดาวมรณะนั่นเองครับผมและเป็นจุดเริ่มต้นที่ดาวมรณะถูกทำลายที่ ดาวยาวินโฟนะครับผมและนี่ก็คือช่วงก่อน ยุทธการยาวินได้จบลงแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็น After Battle of Yavin นะครับผมหรือหลังยุทธการยาวินนะครับผม2 ปี 2 ปีหลังยุทธการยาวินนะครับผมโพดาเมรอนได้ถือกำเนิดที่ยาวินโฟนะครับผมเราไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาเป็นใครนะครับผมอันนี้ต้องไปหาข้อมูลกันเองนะครับผมอันนี้เท่าที่ผมรู้มาคร่าวๆนะครับผมต่อมาที่ภาค 5 นะครับผม The Empire Strikes Back นะครับผม 3 ปี ABY นะครับผมหรือ 3 ปีหลังยุทธการยาวินนะครับผมจักรพรรดิ จักรวรรดินะครับผมขอไปด้วยครับจักรวรรดิพบฐานกบฏบนดาวฮอช และเข้าการทำลายลุคสกายวอล์กเกอร์เริ่มฝึกวิชากับปรมาจารย์เจไดโยดานะครับผมและจักรวรรดิเข้ายึดเมคานครที่ดาวเบสพินลุคเผชิญหน้ากับดาร์ธเวเดอร์ที่เมคานครนะครับผมและได้รู้ว่าพ่อที่แท้จริงคือใครนะครับผม <laughs> หลังจากนั้นนะครับผม เข้าสู่ช่วง อันนี้มันจะห่างกันแค่ปีเดียวกันเองนะครับผม นั่นก็คือใน Return of the Jedi หรือภาค 6 นั่นเองนะครับผม 4 ปี ABY นะครับผม หรือ 4 ปีหลังยุทธการยาวินนะครับผมลุคสกายวอล์กเกอร์เผชิญหน้ากับดาร์ธเวเดอร์ที่ดาวมรณะดวงที่ 2 นะครับผม เวเดอร์กลับใจมาเป็นอนาคินสกายวอล์กเกอร์และจักรพรรดิพาลพาทีนก็ถูกกำจัดโยนลงไปในเตาหลอม <laughs> เอ้ย เตาปฏิกรณ์นะครับผม ดาวมรณะดวงที่ 2 ก็ได้ถูกทำลายในยุทธการเอนดอร์นั่นเองนะครับผม และนั่นคือจุดจบของจักรวรรดินั่นเองนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับผมผ่านไปแค่ปีเดียวนะครับผม ใน ยุคสาธารณรัฐใหม่นะครับผม New Republic นะครับผม 5 ABY หรือ 5 ปีหลังยุทธการยาวินนะครับผม สาธารณรัฐใหม่ รบกับจักรวรรดิในยุทธการแจ็คคู จักรวรรดิลงนามในข้อตกลง Galactic ข้อตกลง Galactic ที่ดาว แซนดูราหลังพ่ายแพ้ต่อสาธารณรัฐใหม่ ปิดฉากสงครามกลางเมือง Galactic นะครับผม